สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาบอกกันสำหรับคนที่ประสบปัญหาจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็คือตกงานหรือว่ารายได้ลดลง ซึ่งผมได้รับการแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์จากบริษัท เอ็น ดี Rubber ซึ่งบริษัทเนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ ผลิตพวกยางมอเตอร์ไซค์ ไม่ว่าจะเป็นยางนอกยางใน ซึ่งยางเขาเนี่ยคุณภาพดีนะครับ ก็ฝากบอกมาว่าสำหรับท่านที่ประสบปัญหาเรื่องการเงิน หรือว่าท่านที่ต้องการมีรายได้เพิ่ม ติดต่อไปที่บริษัทได้ ซึ่งเขาจะมีงานให้ให้ทำแต่เป็นงานประเภทแบบรายได้พิเศษ เป็นงานขาย ก็คือถ้าท่านไปแนะนำลูกค้าเนี่ย ให้ให้ให้เขาก็จะมีส่วนก็จะมีส่วนต่างให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้า ซื้อของบริษัทเนี่ยก็จะได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ส่วนลดสูงสุดนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งเพจไว้ให้ ทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ข้างล่างของคลิป ของคลิป แล้วก็ไปกดลิงก์แล้วก็ไปสมัครกันได้เลย ส่วนรายละเอียดยังไงเนี่ยไปคุยกันในเพจนะครับ เพียงแต่เขาฝากประชาสัมพันธ์มา เพราะว่าทางผู้ผู้ผู้บริหารเนี่ย เขาก็รู้นะว่าตอนนี้ประสบปัญหากันเยอะมากเลยไอการที่ไปแจกข้าวแจกอาหาร แจกเงินแจกอะไรพวกพวกนี้ มันไม่ยั่งยืนไงเขาก็เลยให้แจกงานจะดีกว่า ซึ่งมันสามารถที่เราจะมีเราจะมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ขึ้นอยู่กับความขยัน แต่รับรองว่าเป็นงานที่ไม่ไม่มีการหลอกลวงผมผมผมยืนยันได้ เพราะบริษัทนี้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แล้วทางผู้บริหารเนี่ยก็รู้จักกับผมกับผมดี เพราะว่าไปทำข่าวกันอยู่ประจำทีนี้ท่านที่สนใจเนี่ยเดี๋ยว คลิกไปที่ลิงก์ที่ข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับ ตอนนี้ ไม่เลือกงานไม่ยากจน อะไรก็ทำไปก่อนวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้บางทีเราเลือกไม่ได้ อย่าดูถูกว่าเงินน้อยนะครับ เงินได้ไม่สำคัญเท่าเงินเหลือ ให้มันให้มันมีเข้ามาเถอะดีกว่าเงินไม่เหลือเลยในยามนี้นะครับ ขอให้ โชคดีทุกๆท่าน แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ใครมีงานกอดไว้ให้แน่น ใครไม่มีงานอย่านิ่งเฉย คิดวิธีหารายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าหลังโควิด สิบเก้า แล้ว ปัญหาเศรษฐกิจตามมาแน่นอนครับ สู้ๆครับ เป็นกำลังให้กำลังใจให้ทุกๆคน สวัสดีครับ